วันนี้นะครับทางช่องนะครับก็จะมาชวนให้ติดตามนะครับซีรีส์เรื่อง My Perfect Stranger นะครับที่จะร่วมไขปริศนานะครับพร้อมกับย้อนเวลานะครับกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด พร้อมๆกันนะครับโดยสำหรับซีรีส์เรื่อง My Perfect Stranger นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของยุนแฮจุนที่รับบทโดยอีดงอุกผู้ประกาศข่าวหนุ่มที่ได้มาพบไทม์แมชชีนโดยบังเอิญซึ่งนั่นทำให้เขาพบว่าตัวเองกำลังจะตายในอีกหนึ่งปีข้างหน้าด้วยฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อคดีที่หมู่บ้านอูจองตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่ยังจับตัวไม่ได้ทำให้เขาจึงได้ย้อนเวลากลับไปเพื่อจับตัวคนร้ายแต่ในขณะที่กำลังเดินทางกลับไปเขาก็เผลอไปพาตัวแพ็กยุนยองที่รับบทโดยจินกีจูบรรณาธิการสาวที่ต้องการแก้ไขอดีตของครอบครัวตัวเองโดยการขัดขวางพ่อแม่ไม่ให้แต่งงานกันย้อนเวลากลับไปกับเขาด้วยทำให้เรื่องราวของคนสองคนที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันจึงได้มาเจอกันโดยบังเอิญและทั้งคู่ต้องร่วมกันแก้ไขคดีของพวกเขาให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง My Perfect Stranger นั่นเองนะครับก็หลังจากนะครับที่ตอนนี้ผมได้ดูซีรีส์เรื่อง My Perfect Stranger ไปแล้วทั้งหมดสี่ตอนนะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่มีการเล่าเรื่องได้น่าสนใจมากแล้วเหมือนตอนแรกดูพล็อตอ่านพล็อตต่างๆดูจาก teaser แล้วเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเรื่องนี้บอกเลยนะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแนวซีรีส์แนวย้อนเวลาซีรีส์ที่มีการพูดถึงนะครับช่วงเวลาในช่วงสักปี แปดสิบถึงเก้าสิบ พวกนี้ครับช่วงประมาณ Reply หนึ่งเก้าแปดแปดอะไรประมาณนั้นครับหรือว่า Snowdrop เนี่ยโอ้โหรับรองคุณชอบธีมนี้แน่นอนนะฮะและที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนะครับในการที่เรียกว่าจะไปแก้ไขความผิดพลาดในอดีตของตัวเองเรื่องนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับคือจริงๆอ่ะจากคอนเซปต์แรกครับตอนที่อ่านเรื่องย่อผมมีความอีหยังวะหลายจุดมากเลยนะครับเพราะว่าโอเคหนึ่ง อ่าพระเอกได้ไปเจอ time machine ใช่ไหมครับแล้วได้ย้อนเวลากลับไปเรียกว่าย้อนเวลากลับไปในอดีตเพื่อที่จะไปช่วยชีวิตของตัวเองนะครับเพราะว่าเขาไปรู้ว่าในอนาคตในหนึ่งปีข้างหน้าเขาจะตายครับทำให้เขาจึงไปสืบหาเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาแล้วไปเจอว่าเขาถูกฆาตกรต่อเนื่องที่ลงมือที่หมู่บ้านอูรีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ลงมือฆ่าแล้วยังจับตัวไม่ได้พระเอกก็เลยแบบย้อนเวลากลับไปเพื่อที่จะไปจัดการกับตัวคนร้ายนั่นเองนะครับซึ่งไอตัว Time Machine ที่ว่าเนี่ยมันเป็นรถซึ่งพอเห็นรถแล้วเป็น Time Machine ปุ๊บก็คือผมแน่นอนนะนึกถึงเรื่อง Back to the Future แน่นอนซึ่งนอกจากปมของพระเอกที่เรียกว่าย้อนเวลากลับไปเพื่อไปจัดการกับคนร้ายแล้วเนี่ย มันจะมีพล็อตของนางเอกอีกคนนึงครับซึ่งตัวนางเอกของเราเนี่ยก็เรียกว่า ในปัจจุบันแล้วกันนะปัจจุบันเขาเรียกว่าเธอไม่ค่อยชอบครอบครัวของตัวเองเท่าไหร่แล้วก็แบบซึ่งเธอก็มีความขัดแย้งกับตัวพ่อของเธอที่แบบเป็นขี้เหล้าประมาณนี้ครับแล้วทำให้เธอก็พาแบบไม่อยากจะเจอแม่เธอด้วยแต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับแม่เธอทำให้เรียกว่าเธอก็รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเธอมีความคิดในใจเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้แหละเธอไม่อยากให้แม่มาเจอพ่อด้วยซ้ำหรือแม้แต่ไม่ต้องให้เธอเกิดมาด้วยซ้ำเพราะว่าทั้งพ่อและก็ตัวเธอเองทำร้ายแม่อยู่เสมอแล้วทำให้แม่ไม่สามารถทำตามความฝันได้ซึ่งมันมาตอบโจทย์ตรงนี้แหละครับเพราะว่าพระเอกก็บังเอิญสุดๆนะครับดันไปพานางเอกกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ด้วยกันด้วยทำให้นางเอกครับก็เลยเหมือนกับว่าได้โอกาสมาแก้ไขเกี่ยวกับชีวิตของครอบครัวของเธอเองด้วยซึ่งมันคือ Back to the Future เลยครับแต่ทีนี้ ต้องเตือนกันก่อนนะฮะสำหรับเอ่อเรียกว่าคนที่ชอบแนว Sci-fi ย้อนเวลาอะไรประมาณนี้ครับเวลาของซีรีส์เกาหลีเนี่ยเวลาเขาพูดถึงการย้อนเวลาเนี่ยมันจะมีแบบหลากหลายรูปแบบมาก มีทั้งที่เป็นแบบ butterfly effect ที่แบบว่าแก้ไขนิดเดียวสะเทือนไปถึงอนาคตในหลายรูปแบบได้เลยนะครับหรือแม้แต่เป็นแบบโลกคู่ขนานบ้าง เป็นแบบ time paradox บ้างนะครับ แต่ว่าเคสนี้ผมอธิบายสั้นๆเลย มันคือเป็นเคสของ การที่ไปแก้ไขอดีตครับ มีผลต่ออนาคตครับ แต่ว่ามันจะเป็นแค่บางเรื่องเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางเรื่องแก้แล้วก็ก็กระทบ บางเรื่องแก้แล้วก็ไม่กระทบนะครับ ต้องเป็นเรื่องที่ impact เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าทำความเข้าใจกันไว้ก่อน แล้วก็ถอดสมองไปเลยครับ อย่าไปคิดมากเรื่องนี้คือเน้นดูเลยว่าพระเอกกับนางเอกมันจะไปทำอะไรกับอดีตมั่งโดยที่อย่าไปแคร์เรื่องอนาคตมากนะ ซึ่งทีนี้ เหมือน สอง เส้นเรื่องนี้ครับก็คือตัวพระเอกที่ย้อนเวลากลับมาที่หมู่บ้านอูรีในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ยแล้วเรียกว่าจะมาสืบหาตัวคนร้ายกับนางเอกที่อาจะมาแก้ไขอดีตของครอบครัวของเธอ ตอนแรกทั้งสองคนเหมือนไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยครับ เหมือนกับว่าเป็นคุยกันคนละเรื่องเลย แต่ว่าพอเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆครับเราจะพบว่าตัวสองคนนี้มันมีความเกี่ยวข้องโดยบังเอิญกันหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวฆาตกรเองนะครับ ที่สักประมาณ อี พี สี่ นะครับ ก็เริ่มมีเปรยๆมาแล้วครับว่าฆาตกรมีใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างนะฮะและผู้ต้องสงสัยหลักคือใคร ซึ่ง ไอ้ตัวฆาตกรตรงนี้ครับก็มีความเกี่ยวข้องกับตัวพระนางของเราด้วยนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ฮะต้องบอกเลยครับว่าวิธีการเล่าเรื่องของเขาปมปริศนาต่างๆ คือใส่มาในปริมาณที่เหมาะสมแล้วดูแล้วสนุกมาก ดูแล้วไม่งงมากครับ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเวลาย้อนอดีตกลับไปเนี่ยปุ๊บก็จะอธิบายด้วยว่าคนนี้คือใคร คนนี้คือพ่อนางเอกนะแม่นางเอกนะคนนี้คือลุงนะอะไรประมาณนี้ครับทุกอย่างมีการอธิบายอย่างชัดเจนอยู่ และที่สำคัญนะฮะเรื่องนี้ผมต้องขอชื่นชมเลยว่าเขาทำกลิ่นอายของปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ออกมาได้เต็มที่มากเลยนะครับ ทั้ง location เครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ ซึ่งมันทำให้เราก็แบบย้อนไปนึกถึงแบบซีรีส์ที่เราคุ้นเคยแบบที่เราดูบ่อยๆเนาะซึ่งอีกอันนึงที่ต้องขอชื่นชมเลยก็คือว่าเขา cast นักแสดงในส่วนที่เป็นคุณพ่อกับคุณแม่ของนางเอกในอดีตออกมาได้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะตัวแม่ของนางเอกอะ่ะ คือหลาย ๆ ครั้งอะผมดูแล้วคือแบบ นี่มันญาติฝ่ายไหนของพักอึนบินหรือเปล่า เพราะว่าหน้าโคตรคล้ายเลยในบางมุมนะฮะ คือดูแล้วแบบเฮ้ยเหมือนพักอึนบินเลย แล้วไปไปมาๆนะ ดีไม่ดีตัวคู่ของพ่อกับแม่นางเอกในอดีตเนี่ย ดูเหมือนจะเด่นกว่าตัวนางเอกด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการ cast นักแสดงหน้าใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับ เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญหลักของเรื่องเลยก็คือเรื่องราวของ ตัวคู่พระนางใช่ไหมครับ ขอโฟกัสที่พระเอกก่อนนิดนึงครับ คือพระเอกเนี่ยต้องบอกเลยว่า การที่เขาย้อนอดีตกลับมาเพื่อตามหาตัวฆาตกรเนี่ยต้องบอกเลยว่าวิธีการเล่าเรื่องของเขาคือมันสนุกมากเลยนะ เพราะว่าเรียกว่าเขาอ่ะมีข้อมูลอยู่แล้วว่า ใครคือผู้ต้องสงสัยมั่ง การที่เขาย้อนอดีตกลับมาเนี่ยก็คือเหมือนเขามาปกป้อง มาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่เกิดขึ้น แต่แน่นอนฮะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าการที่เขาไปยุ่งกับเวลาเนี่ยอาจจะส่งผลในการที่ทำให้อนาคตที่เขารู้เปลี่ยนแปลงไปได้ ซึ่งในเรื่องมันจะค่อยๆ ปล่อยมาเลยครับว่าเอ้ยคนนี้คือผู้ต้องสงสัยนะคือคนนี้คือผู้ต้องสงสัยนะ แล้วก็เราก็เหมือนกับเป็นพระเอกครับ คอยไปสืบสวนแต่ละตัวว่าคนนี้น่าจะใช่นะ คนนี้น่าจะใช่นะ แล้วก็ค่อยๆถลำลึกลงไปเรื่อยๆ เพื่อตามหาตัวคนร้าย ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆ คือเป็นหนึ่งในเส้นเรื่องที่เรียกว่าแค่โฟกัสแค่เส้นเรื่องนี้คือสนุกแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่จบแค่นั้น เพราะว่าพอมัน pan มาที่เส้นเรื่องของนางเอกอะคือมันก็เป็นเหมือนเป็นอีกเรื่องนึงไปเลยอะคือเคสของนางเอกอะเอาคล้ายๆเลยนะ ก็คือเหมือน Back to the Future หรือไม่ก็เป็นแบบ eighteen Again ไปเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของการที่นางเอกกลับมาแก้ไขปัญหาครอบครัวของตัวเองแล้วบอกเลยนะ ว่าคู่เคมีของทั้งตัวเธอกับพ่อ ตัวเธอกับแม่หรือแม้แต่พ่อกับแม่เองอะมันเป็นคู่เคมีที่น่าสนใจมากแล้วเหมือนกับว่าเรามาดูเรื่องแบบเป็นซีรีส์แนวครอบครัวโรแมนติก comedy อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือแค่เส้นเรื่องของนางเอกก็สนุกแล้ว แล้วทีเนี้ยความฉลาดของคนเขียนบทและผู้กำกับก็คือว่าเขา สามารถ โยงสองเส้นเรื่องนี้เข้ามาผสานกันได้แบบเนียนกริบเลย คือตอนแรกคือแบบนั่งคิดอยู่ว่าแบบทำไม เรียกว่าพล็อตของพระเอกกับนางเอกมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย พระเอกดูจริงจังอะมาจับตัวฆาตกรเพื่อช่วยชีวิตตัวเอง แต่ว่านางเอกก็คือเหมือนกับว่า มาขัดขวางพ่อแม่ตัวเองโดยที่รู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์คือถ้าเกิดพ่อแม่ไม่แต่งงานกันตัวเองก็ตายไง แต่ว่านางเอกก็เรียกว่าเธอเรียกว่ายอมพลีชีพเลยเพื่อที่จะทำให้แม่เธอมีความสุข และที่สำคัญก็คือว่าเขาโฟกัสทั้งสองพล็อตได้อย่างน่าสนใจมาก เวลามาถึงคดีฆาตกรรมก็คือเป็นการตึงเครียดสถานการณ์คือแบบ ดูจริงจังดูแบบว่าน่าลุ้นระทึกตลอดเวลาเลยว่าใครคือคนร้าย แต่ฝั่งของนางเอกเองก็แบบ comedy ด้วยอ่าดราม่าด้วยโอ้ดราม่าคือดราม่าจัดเลยเพราะว่าพอนางเอกได้ย้อนเวลากลับมาเนี่ยมันทำให้เธอได้มาเรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของแม่ของเธอนะครับว่าแม่ของเธอเคยมีความฝันอะไร แม่ของเธอยอมเสียความฝันของตัวเองไปขนาดไหนเพื่อครอบครัวทำให้เรียกว่าโอ้โหมันมันเรียกว่ามันทำร้ายจิตใจตัวนางเอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเธอได้เรียกว่าไปพรากอะไรจากแม่มาบ้าง แล้วเธอต้องการที่จะมาแก้ไข สิ่งเหล่านี้โดยที่ยอมสละแม้แต่ชีวิตของตัวเองนะครับพอสองเส้นเรื่องนี้มารวมกันแล้วก็คือเป็นจุดร่วมในการตามหาตัวฆาตกรขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยว่าลุ้นมากๆนะครับแล้วก็ต้องมารอลุ้นร่วมกันนะครับว่าใครคือฆาตกรตัวจริงกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง My Perfect Stranger นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวย้อนเวลานะครับ Sci-fi ดราม่าระทึกขวัญลึกลับโอ้โหเยอะมากก็มันจะเป็นเรื่องราวของ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องการย้อนเวลากลับมาเพื่อจะมาช่วยเหลือตัวเองจากฆาตกร แล้วก็มีติดพ่วงนางเอกที่ต้องการจะมาแก้ไขอดีตของครอบครัวตัวเองในการที่จะไม่ให้พ่อแม่แต่งงานกันแล้ว ทั้งสองคนก็ดันมีจุดร่วมกันโดยบังเอิญ แล้วก็มีความเกี่ยวพันกับฆาตกรนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเล่าเรื่องได้สนุกมากน่าสนใจมาก แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องของเขาทำให้เราไม่ได้ดูแล้วงงมากยังพอแบบเข้าใจเนื้อเรื่องและติดตามได้ทันนะครับและถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบกลิ่นอายของยุคประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้เหมือนพวก Reply หนึ่งเก้าแปดแปด หรือ Snowdrop ก็เรียนเชิญเลยเพราะว่าเรื่องนี้คือจัดหนักจัดเต็มทั้งฉากทั้ง character ของตัวละครแล้วก็ costume ด้วยมาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับก็สุดท้ายก็ ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง My Perfect Stranger นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง My Perfect Stranger นั่นเองนะครับซีรีส์นี้นะครับสามารถรับชมนะครับซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางช่องของวิวเท่านั้นนะฮะทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารตอนสามทุ่มนะครับก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมรบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย